สวัสดีค่ะกราบสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้มาพบกับช่องตุลา Family นะคะ ตอนนี้ครอบครัวตุลานะคะ ได้รับความเมตตาจากคุณพี่รัตน์นะคะ คุณพี่พลอย คุณ อาเจ แล้วก็คุณหนูนานะคะ แล้วก็แม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาส่งสับปะรดมาให้สามสาวครอบครัวตุลานะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนจ้า มาถึงเมื่อคืนตอนดึกๆนะคะ ตอนนี้ก็ ลงเรียบร้อยแล้วนะคะเขาลงให้เมื่อคืนนะคะ มันมืดก็เลย มาถ่ายให้ดูตอนเช้านะคะ มาถึงแล้วนะคะ ต้นสับปะรดของครอบครัวตุลานะคะ นี่พี่มีนาอยู่ฝั่งนี้ยังไม่ได้เก็บขยะเลยนะคะ ตอนเช้า เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดขยะ ส่วนนี้ก็เป็นตุลานะคะอันนี้พี่มีนาอยู่ใกล้ๆต้นสับปะรดเลยนะคะ นี่นะคะ สับปะรดของคุณ พี่รัตน์นะคะ แล้วก็คุณพี่พลอยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวตุลานะคะ ส่งสับปะรดมาให้สามสาวเยอะเลยนะคะ เขามาลงให้นะคะ มีแต่ต้นสวยๆเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ให้สามสาวได้มีสับปะรดกินนะคะ พี่มีนานี่ดินไส้อยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นพี่มีนากับตุลาแม่วันดีนะคะ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดขยะเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดขยะช่วงเช้าๆนะคะ ตอนนี้พี่มีนาเล่นทรายอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสับปะรดนะคะ ของคุณ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ท่านส่งมาให้ครอบครัวตุลานะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะเขาลงให้เมื่อคืนตอน ดึกๆนะคะ เมื่อคืนได้เยอะเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ มาลงให้เมื่อคืนนะคะ ตอนนี้ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ผลบุญนี้ส่งถึงครอบครัวท่านทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณคุณพี่รัตน์คุณ พลอยนะคะ คุณอาเจ คุณหนูนาและคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่สมทบทุนซื้อ ต้นสับปะรดให้กับสามสาวครอบครัวตุลานะคะ เติมคะแนนซื้อต้นสับปะรดให้กับสามสาวนะคะ ขอให้บุญกุศลที่แม่ๆทำกับครอบครัวตุลาขอผลบุญนี้ส่งถึงครอบครัวท่านนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้า ขอให้เจริญหน้าในหน้าที่การงานนะคะ นี่นะคะได้สามสาว สามสาวได้กินสับปะรดของแม่ๆก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ยิ่งสามตัวยิ่งกินเยอะนะคะ พี่มีนาจ้องมองแต่ต้นสับปะรดยิ่งอยู่ใกล้ๆนะคะ มีแต่จะเอาอย่างเดียว นี่นะคะ สับปะรดมีแต่ต้นสวยๆนะคะ มาส่งถึงเมื่อ เมื่อคืนนะคะ มันก็มืดๆหน่อยนะคะ จะถ่ายแม่ๆดูตอนเช้าเลยก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
โอ้ยเอาเสือไป โอ้ยถุงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ได้พอพอข้าว
พี่มีนาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูพี่มีนา เดี๋ยวพาไปหาตุลาน้อยกัน นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งสับปะรดมาให้ครอบครัวตุลานะคะ เดี๋ยวมาดูตุลาขาเหี่ยนของเรา นี่จ้า ตอนนี้ให้ดูตุลาขาเหี่ยนช่วงเช้านะคะ
โอ้ย แต่ว่าพ่อลูก
เรายังไม่ได้ทำความสะอาดคอกเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บขยะนะคะ เดี๋ยวจะทำความสะอาด ให้แม่ๆได้ดูสาวขาเหี่ยนช่วงเช้าก่อนนะคะ
นั่นมันตื่นลงมา
อยู่หมองโทรศัพท์
โอ้ยเจ็บแม่เอ้ย
อันนี้สาวตุลาขาเหี่ยนของเรานะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆมากๆเลยนะคะ ที่ต้องส่งต้นสับปะรดมาให้นะคะ
ไม่เป็นพ่อเข้า
เดี๋ยวให้พี่มีนาขอบคุณค่ะ พี่มีนาขอบคุณ แม่ๆหน่อยเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่มีนาขอบคุณแม่ๆก่อนนะคะ มีนาขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆหน่อยที่ส่งสับปะรดมาให้สามสาวขอบพระคุณค่ะ ดูหุ่นพี่มีนา อยู่ใกล้ต้นสับปะรดจะกินอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้แม่วันดีก่อนนะคะ ตุลามานี่ตุลา ตุลามาพี่เร็ว เดี๋ยวให้แม่วันดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดคอกด้วยนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเช้านี้ ตุลาขาเหียน ขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณคุณพี่รัตน์นะคะ คุณพลอยคุณอาเจคุณหนูนาด้วยนะคะ ที่ส่งสับปะรดมาให้ครอบครัวตุลานะคะ นู่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะ สับปะรดได้กองใหญ่เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวตุลานะคะ
โอ้มันดียิ่งคักเลย นี่แล้วลูกง่าย
ห่อไปผู้เดียวแล้วแม่วันดี ตุลาขาเหียนแล้วไม่ได้กินเลย แม่วันดีห่อไปอีกแล้วนะคะ ตุลา
ล่ะ เขาอยากลูกอ่ะหมดเนาะ อยากลูกหมดเลย แล้วมองอะไรลูก มันยังหูหน่อย เนี่ยหูเนี่ย
เนี่ยสองเสียเสียงขอเสียงให้แม่แม่เบิ่งยามเช้าเนี่ย
เนี่ย
ขอ
ดังไปเรื่องดังหน่อยดังหน่อย
ขอเสียงให้แม่แม่ฟังเนี่ย
ดังหน่อยเสียงอะไรแล้ว
เครียดเครียด อยากไปน้ำเอาเอาเอา
หัวท่านหัว
คันหู มือหน่อยๆเกาไปหู
มันไม่รู้เป็นอะไร อ้า
อยากคุยกับพ่อแต่เช้าเลยนะคะ
มันกันหัวสนุก
เกาไปหูมาถึงมือนางสั่นเกาไปหูมาถึง
หัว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 
ดูนางเกาไปหูไม่ถึงมือมือก็สั้นขาก็สั้นคอก็สั้นนะคะ
อ้า กันหู แล้วพอไปหลังข่าวว่าถือน้ำมัน เด้อ
อย่ามุดอย่ามุดจิออกมาบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวพอซื้อน้ำมันกินเออ
คอนี่เริ่มจะกลับคืนไม่ได้แล้วนะคะมุดออกมานี่
ว้าย
มีเขียวจักเหลี่ยมอาปากให้แม่แม่เบิ้งเนี่ยใส่ อาปากขึ้นดูให้เบิ้งเขียวเนี่ย มีเขียวจักเหลี่ยมอาปากดู
ห่วย ตัวลุ่มเลยเนี่ย บ่บ่บ่พอไปราคาลูก ว้าย เอ
เฮ้
๊
ขาบเขียน ดูพี่มีนา อย่าน้องได้ลื่นแล้วพี่มีนา
เอ๊ะจะมาดูดกันยังไงบ้าง มามาทางกันมาทาง
กอดข้อไว้
เอ๊ะ
เครียดแล้วเครียดแล้ว เครียดแล้ว งอนแล้วค่ะไปแล้ว พ่อควานไม่ให้ไปด้วยนะคะงอนแล้วเดินหนีแล้วนะคะ พี่มีนาก็เหมือนกันถ้าพ่อมาเล่นกับน้องนะคะพี่มีนาก็ไม่ยอม ดึงแขนหนีเลยนะคะ ปกติแล้วถ้าพ่อควานมาเล่นกับตุลาน้อยพ่อ พี่มีนาดึงแขนพ่อควานหนีเลยนะคะ แม่วันดีแผนกกินกินอย่างเดียวอยู่แล้วล่ะค่ะมีหน้าที่ผลิตนม กินอย่างเดียวนะคะ เครียดแล้วเครียดแล้วงอนแล้ว พี่มีนาอยู่ฝั่งนี้กินสะเกี้ยงเลยไม่เหลือซากเลยพี่มีนาเดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วนะคะตอนนี้ เราก็จะทำความสะอาดคอกให้เรียบร้อยนะคะช่วงเช้าๆ อันนี้ให้พี่มีนากินก่อนยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยพี่มีนาก็กินสะเกี้ยงเลยนะคะ เล็มกินจนหมดจนเกลี้ยงดูหุ่นนาง สมกับ กินจนเกลี้ยงจริงๆ พุ่งกับไง แก้มก็ออกนะคะพี่มีนา เรื่องของกินไม่ต้องห่วงนะคะแม่วันดีนางกินเก่งอยู่แล้วค่ะ กินสะเกี้ยงเลยต้นสับปะรด เนี่ยขยะไม่เยอะนะคะวันนี้นางกินเกลี้ยงเกลี้ยงมากเลยสับปะรด กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาสามสาวครอบครัวตุลานะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดคอกให้สามสาวแล้วนะคะกราบขอบพระคุณแม่ๆนะคะกราบขอบคุณคุณพี่รัตน์คุณพี่พลอย คุณอาเจ คุณหนูนานะคะ แล้วก็แม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาส่งสับปะรดมาให้สามสาวครอบครัวตัวกลมนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ อันนี้เดินวนไปวนมาจะกินนมแม่อีกแล้วนี่ ขอเสียงหน่อยจ้า หมูหมูหรือช้างนี่ฮะเป็นหมูหรือเป็นช้างนี่น่ะถอยหลังมาอย่างนี้ <laughs> มานี่หันหน้ามาดู ถอยหลังมาอย่างอ้าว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 ถอยหลังมาอย่างนี้ใช้เบิ้งใช้หน้าเล็กหน่อยได้นอหลังหน้ามีขี้ตาบ่นอนี่นอขอเสียงหน่อย จับมือเดียวมา ขอบคุณค่ะแม่แม่หน่อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตกใจเสียงกองพระตีกอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะช่วยๆขอบคุณค่ะเฮ้ยทำตาปิบๆ <laughs> ขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ช่องตุลาก็ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสามสาวครอบครัวตัวกลมด้วยจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดคอกช้างแล้วนะคะ